ถือเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวค่ะคุณผู้ชมค่ะที่น่าติดตามกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับสถานการณ์ทางด้านของชายแดนไทยกัมพูชาค่ะที่งานนี้นะคะโอ้โหทางด้านของโลกโซเชียลก็ดุเดือดไม่แพ้กันค่ะคุณผู้ชมเมื่อทางด้านของ Miss Cosmo ระหว่างตัวแทนจากกัมพูชาแล้วก็ประเทศลาวนะคะเรียกได้ว่างานนี้เนี่ยกลายเป็นประเด็นที่น่าสนใจกันเลยค่ะเมื่อทางด้านของ Miss Cosmo Laos ปี 2025 นะคะได้มีการออกมานั่งไลฟ์ค่ะคุยกับ Miss Cosmo Cambodia ค่ะโดยมีข้อความในบางช่วงบางตอนนะคะบอกว่าพระแก้วมรกตมาจากเขมรค่ะจากนั้นมาอยู่ที่ลาวและตอนนี้เนี่ยตกไปอยู่กับประเทศอื่นนะคะซึ่งก็หมายถึงไทยนั่นเองค่ะคุณผู้ชมโดยงานนี้ทางด้านของเพจดังนะคะอย่างฉันชอบดูนางงามได้มีการออกมาโพสต์เรื่องราวดังกล่าวค่ะบอกว่าล่าสุดนะคะ Miss Cosmo Laos ปี 2025 ได้ออกมานั่งไลฟ์นะคะคุยกับ Miss Cosmo Cambodia ค่ะมีความบางช่วงบางตอนนะคะบอกว่าพระแก้วมรกตมาจากเขมรจากนั้นเนี่ยมาอยู่ที่ลาวตอนนี้ตกไปอยู่กับประเทศอื่นนะคะซึ่งก็หมายถึงไทยและลาวเนี่ยมีวัฒนธรรมคล้ายกับเขมรมากเพราะเจ้าหญิงเขมรนะคะมาแต่งงานกับกษัตริย์ลาวค่ะจึงมีวัฒนธรรมพื้นฐานเดียวกันนะคะจะพูดอะไรก็พูดแต่ควรศึกษาประวัติศาสตร์ให้ดีนะคะไม่ใช่พูดไปทั่วพูดไปเรื่อยจริงๆเนี่ยพระแก้วมรกตถูกค้นพบแล้วบันทึกไว้นะคะว่าเจอเมื่อพ.ศ. 1977 ที่เชียงรายค่ะจากเหตุการณ์ฟ้าผ่าเจดีย์จึงรู้ว่าเป็นพระพุทธรูปสีเขียวซึ่งตอนนั้นเนี่ยไม่ใช่จังหวัดของสยามแต่คือส่วนหนึ่งของล้านนาค่ะซึ่งจากนั้นนะคะพ.ศ. 2094 ถึง 2103 พระเจ้าชัยเชษฐาธิราชอัญเชิญไปหลวงพระบางประมาณ 9 ปีนั่นเองค่ะและพ.ศ. 2103 ถึงพ.ศ. 2322 ถูกอัญเชิญไปอยู่เวียงจันทร์ประมาณ 219 ปีและพ.ศ. 2322 ถึงปัจจุบันนะคะกว่า 240 ปีรัชกาลที่ 1 ค่ะอัญเชิญกลับไทยแล้วก็ประดิษฐานที่กรุงเทพนะคะไม่มีประวัติว่าเคยอยู่ที่เขมรค่ะซึ่งงานนี้นะคะทางด้านของเพจดังอย่างฉันชอบดูนางงามค่ะก็ได้มีการคอมเมนต์ใต้โพสต์นะคะบอกว่าปัจจุบันวัดพระแก้วที่เชียงรายยังคงอยู่นะคะคือวัดที่เจอพระแก้วมรกตนั่นเองค่ะพร้อมก็บอกอีกนะคะว่าที่จังหวัดลำปางก็มีวัดพระแก้วเพราะพระแก้วมรกตเคยถูกอัญเชิญมาไว้ที่นี่ถึง 32 ปีก่อนจะถูกอัญเชิญไปเชียงใหม่ค่ะคุณผู้ชมพร้อมกันนี้นะคะทางด้านของเพจดังอย่างฉันชอบดูนางงามก็บอกอีกด้วยค่ะว่าอย่าด่าเหมารวมคนลาวนะคะพี่น้องคนลาวลูกเพจชาวลาวทุกคนน่ารักใจดีมากเป็นเรื่องส่วนบุคคลค่ะพร้อมกันนี้ค่ะคุณผู้ชมทางด้านของเพจอาเซียนมองไทยนะคะก็ได้มีการเข้ามาคอมเมนต์ใต้โพสต์อีกด้วยบอกว่าพระแก้วมรกตเนี่ยไม่ได้มาจากเขมรจะสาวก่อนพูดควรศึกษาด้านศิลปกรรมก่อนแล้วหยกมรกตเนี่ยมันต้นกำเนิดจากไหนหาแหล่งหินให้เจอก่อนเนาะและที่สำคัญเนี่ยถ้าหมายถึงองค์พระแก้วมรกตในไทยผสมกัน3สกุลช่างนะคะคือ1เชียงแสนสิงห์ค่ะ 1 เป็นศิลปะก่อนเกิดล้านนานะคะซึ่งจะตามมาด้วยเชียงแสนสิงห์ 2-3 ล้านช้างก็รับสิงห์3จากล้านนาไปพัฒนาเป็นล้านช้างอันศิวิไลค่ะ 2 พระแก้วมรกตแกะสลักจากสกุลช่างพระเยาซึ่งนิยมแกะสลักพระพุทธรูปจากหินนะคะมีอยู่เต็มเมืองพะเยาค่ะและใบหน้าของพระแก้วมรกตออกไปทางพะเยานะคะ 3 พระแก้วมรกตนั่งขัดสมาธิราบชายผ้าสังคาติยาวถึงท้องนะคะศิลปะสุโขทัยเขมรกี่โมงกัมพูชากี่โมงนั่นเองค่ะคุณผู้ชมโอ้โหก็ได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ดูเดือดบนโลกโซเชียลกันเลยทีเดียวนะคะโดยงานนี้จะเป็นอย่างไรต่อไปค่ะคุณผู้ชมก็ต้องรอติดตามกันอีกครั้งละค่ะ